สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามน้าแมวน้าแมว ฝันเห็นพี่ชายที่ตายแล้ว มาเขียนเลขให้สามตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะเพิ่นฝันจังใดเพิ่นได้เลขตัวใดไปเลยค่ะ วันนี้มาตามน้าแมวจ้าป้าน้าแมว
อืม
อันเขาผู้ได้จ้ะเนี่ย
เขานี่เขาห้องน้อง
อืม
เขาห้องน้องของเขา สีเขียว เขาให้นก ยาวเลย
อ๋อลายลายลายเจ้าบ่จ้ะอยู่นี่
นี่เขาที่นาย แล้วเขาใหญ่พร้อม
อืมเพิ่นแม่พี่น้องเพิ่นมาตากเขาอยู่ไหมจ๊ะเต็มอยู่นี่
เออ
บัดนี้ผู้ได้นอนเฝ้าไหมจ๊ะ
ผม
น้าแมวเฝ้าอยู่นี่
สองคนไงนก
อ๋อนอนเฝ้าอยู่จ้าจ้าเด้อพี่น้อง
นก นั่นแหละเขามัน
นี่มานอนเพิ่นก็ต้องพากันนอนเปนี่จ้ะนี่ นอนเปอยู่นี่เออนอนเปสาม
ปีสาม
คือได้ยินข่าวว่านอนจนฝันบ่น้าแมว
ฝัน
ฝันจังไดเราชื่อจ้ะอ้ายนี่คือ
นี่ฝันอยู่นี่แหละ อาญา
เพิ่นตายแล้วบ่จ๊ะเออเพิ่นอยู่สวรรค์แล้ว
ฝัน มาบอก
อ๋อ จ้ะ
มาบอกแล้วก็
ในในความฝันฝันว่าจังไดจ๊ะนะแมว
ฝันบอกว่า ฝัน ใส่มือเอา เขียนไว้ในพืช
อืม
เอาแค่ได้วะนี่
เอาแถวมาเอาแถวตัวใดแถวนะ
เอา ไอ้ฝันอาญาบอก เจ็ดเจ็ดห้า
สามตัวเลยบ่จ๊ะ เจ็ดเจ็ดห้าเออ
สามตัวแหละเออ
เจ็ดเจ็ดห้า
อืม
ให้แต่สามตัวเลยเนี่ยบ่จ๊ะ
มันมีอันหนึ่ง
จ้ะ
รถบอกอามึงขวม
เรื่องจริงบ่จ๊ะนี่
ฮะหาสาม
เรื่องจริงเรื่องจริงบอกว่ารถความนี่
จริง
อ๋อรถรถยังจะความนี่
รถหกล้อแหละ
รถหกล้อ
รถอาด
อืมแล้วคนเป็นยังหลายบ่จ๊ะ
บอกแล้วอาดลูกอาดเนาะ
จ้ะ
มันเพื่อนเนี่ย
อืม
ห้าสาม
อืม ห้าสามแต่ของน้าแมว
ครับ ซ้ำนี่แหละ
จ้ะเดี๋ยวเด้อ ของน้าแมวฝันฝันเห็นนั่นอ้ายที่ตายแล้วมามาเขียนเลขให้เนาะในความฝันบ่ได้ฝันบ่ได้ฝันหลายฝันน้อยๆ
เออ อืมใช่ใช่ เออ
ดอกอ้ายเพิ่นตายแล้วมาบอกเลขเพิ่น
อืม
มาบ่ได้บอกมาบ่ได้บอกกันบ่ได้เว้าแต่ว่าเขียนตัวเลขให้เจ็ดเจ็ดห้ามันบ่จ้ะหนูเข้าใจถูกบ่
ครับ
อืม
ถึก
แต่ฝันซำนี้แล้วก็ตื่นเลย
<laughs> ตื่นเลย
ว้าฝันหน่อยแต่พี่น้องฝันบักหน่อยฝันหน่อยคัก เพิ่นมานอนเฝ้าเขา
<laughs> วันวันไปหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้เลย
อืม
ลอตเตอรี่มันไม่มีมาขายที่บ้านเฮาเลย
จ้าจ้าจ้ามันบ่
อ้ายบ่มีเงิน
อืม
อ้ายสิหาอยู่
จ้าเอามามาแบบนี้เพิ่นบ่ได้อันนี้บ่เพิ่น
มี มีเขียวเลยเช่าขายเลยเหล้ามันมีเขาเนาะ
อืม
นี่เขามีเขียว
อ๋อจ้าจ้ายายเขียวเพิ่นบ่ได้ไปขายลอตเตอรี่เนาะช่วงนี้
ครับ
อันนี้เพิ่นจ้างบ่หรือหรือว่ามาซอยไหมจ๊ะ
นอนเฝ้า
นอนเฝ้า
นอนเฝ้า มื้อละสามสิบบาท
อ๋อพอได้ซื้อกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
อืม โอ้น้าแมวก็เป็นคนขยันแม่จ้ะเพิ่นในหมู่บ้านมีหยังมีหยังเพิ่นก็สิเรียกใช้เนาะน้าแมวเนาะ
ใช่
น้าแมวเพิ่น
ขยันดีแล้วเหรอโอ้
อืมเพราะว่าเฮาตอนนี้เฮ็ดน้าแมวเพิ่นเฮ็ดงานหนักก็บ่ได้เนาะเพราะว่าแขนเฮายังบ่อั่น
แขนแขน
แขนน้าแมวยังบ่นะมันมันดีขึ้นไปจ้ะ
นั่นมัน แขน ได้อยู่แขนพ่อจับถุงได้สบาย
เออ จ้ะจ้ะ
อันนี้มันบ่เก็บเลยมันเป็นเนื้อซื่อ
เอามันเป็นเนื้อขึ้นบ่จ้ะนะ
เป็นเนื้อเป็นเนื้อ
อืมเห็นบ่เอฟซี
เนื้อเป็นเนื้อเลยเลย มันไม่เก็บ
อืม จ้ะ
คอยเฮ็ดไปเรื่อย
จ้ะโอ้เดี๋ยวมันก็หายเองมันเนาะ
ครับ
อ้าวสรุปนะแมวนะแมวเพิ่นมาเฝ้าเขาพี่น้องมานอนเฝ้าเขา
จ้า อืมเขาเขา
แล้วเพิ่นฝันฝันเห็นผีชาย
ฝันเขาแล้วก็ฝันเลขพร้อมนั่นแหละ
อืมฝันเห็นผีชายที่ตายแล้ว
สี่มื้อแล้ว
มาเขียนเลขให้สามตัวหางเดียวพี่น้อง และมีสองมีสองตัวนี้นี่น้าแมวว่าคนหูจักน้าแมวลดความเพิ่นก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นโชคเป็นลาภแบบว่า คนเฮาเขาเรียกอีหยังล่ะ
อืม
แบบ เพิ่นบอกว่าคน
เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
คนหูจักเพิ่นเป็นอย่างไรเด้อจ้ะเด้อเพิ่นก็เลยอยากเอาเลข ห้าสามนี่เสี่ยงเนาะจ้ะเนาะ อ่ะสรุปเลขของน้าแมวนะคะน้าแมวมานอนเฝ้าเขามาจ้ะนอนเฝ้าเขาได้สองสามคืนแล้ว ตกมากลางคืนเมื่อคืนก่อนนี่เพิ่นฝันฝันว่าพี่ชายที่ตายแล้วมาเขียนเลขให้สามโตพี่น้องบ่เพิ่นบ่ได้บอก แต่เพิ่นเขียนให้เป็นตัวเลขมันบ่จ้ะ
แม่น
น้าแมวบอกเขียนเลขให้เจ็ดเจ็ดห้าแม่น้องดาตัดออกมาเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าส่วนห้าสามน้าแมวบอกว่า คนหูจักมาจากคนหูจักของน้าแมว เพิ่นเฮ็ดรถความแต่เพิ่นโตเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังหลายเด้อจ้ะเด้อเพิ่นก็เลยอยาก เลขทะเบียนรถของเพิ่นห้าสามตัวเดียวหางเดียวนะแมวเพิ่นเลยอยากเอามาเสี่ยง โชควันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปด แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิงบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวไหนน้าแมวเพิ่นก็เป็นคนฝันจังไดเพิ่นก็เล่าสู่ฟังพี่น้อง แต่ก็เพิ่นความฝันเพิ่นก็ฝันน้อยๆ ฝันเห็นพี่ชายมาบอกเลขแล้วก็ตื่น
ฝันอะไรทำนั้นแล้ว
อืมก็เอา
นอนอยู่อูอยู่นี่แหละ
นอนอยู่ที่นอนเพิ่นก็เป็นแบบนี้จ้ะนี่ ที่นอนของน้าแมว เอาเอาขอบคุณน้าแมวไลท์ที่ให้แนวทางขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้าแมวนะคะ กำลังตากเขาจ้ะ เช้ามาเพิ่นก็พากันตากข้าวแบบนี้ได้จ้ะเด้อ ส่วนมากก็จะตากตามริมทางไหมจ้ะเพราะว่าทางวัดนี่รู้สึกว่าทางเดินวัดนี่เต็มเลยไหมจ้ะ มันก็เลยพากันเห็ดแบบนี้กัน เขาก็ส่วนมากแต่เขา เขาเหนียวจ้ะจ้ะ เขาเจ้าก็มีอยู่แต่ส่วนน้อย บรรยากาศเช้าๆมาก ชาวนาเนาะจ้ะเนาะ ตื่นมาชาวนาเหมือนกัน หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งค่ะ สองภาคทางเลยพี่น้องสองฝั่งเลย สองฝั่งเลย บรรยากาศ แต่ว่าเย็นเย็นเลยจ้ะ อากาศเย็นแบบ เริ่มก็จะเริ่มเกี่ยวข้าวสิแล้วเด้อจ้ะช่วงนี้ก็คือฤดูตากข้าวตากข้าวอย่างเดียวทางนี้ ไปไป อันนี้เป็นข้าวเจ้าเลยจ้ะเด้อนี่ อันนี้จะเป็นข้าวเจ้า บรรยากาศ เริ่ม เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เริ่มเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วจ้ะตรงนี้ เต็มเลย บรรยากาศเด้อจ้ะ บรรยากาศสองฝากฝั่ง พี่น้องเอ้ย เราพากันปลูกพี่น้องปลูกแมงดาปลูกต้นอมตกปลาคาไว้คนขอพี่น้องนี่ ผู้ใดไกลไปไกลมาก็มายิบเอาพี่น้อง บ่ต้องรีบบ่ซื้อบ่ได้ซื้อเลยพี่น้องเด้อผู้ใดไกลไปก็มาเพิ่นให้เอาได้สบายเลยพี่น้องนี่ นะ เพิ่นสิปลูกเป็นแถวไปทางพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย กล้วยก็มีนี่พี่น้องนี่ ตะลิงปิงก็มีพุ่นนะตะลิงปิงก็บอกว่าบักดกของพี่น้องผู้ทางข้างในพุ่นนะ พุ่นนะน้อยนงน้อยนามาเคียบ มะม่วงมะไข่พี่น้องมีทุกอย่างเลย ตรงนี้เพิ่นสิปลูกชะอมพี่น้องยาวไปฮอดพูนปุ๊ ยาวไปฮอดหน้าบ้านบ่พี่น้องความยาว ตรงนี้จะเป็นชะอมพี่น้อง นี่ เพิ่นจะปลูกไว้ให้คนขอเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ปลูกไว้ขายเด้อพี่น้อง เพิ่นจะปลูกให้คนมาขอจ้ะขอไปขอใส่แกงใส่ปูใส่ปลาแบบว่าใส่ แกงหน่อไม้พี่น้องใส่แกงเห็ดแบบนี้พี่น้อง นี่เพิ่นจะปลูกแบบนี้เลยจ้ะ ปลูกเป็นแถว กำลังแตกหน่อพี่น้อง